ก็การแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เริ่มต้นไปไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มาริซิโอ โปเชตติโน่นั้น ก็คุมทีมเชลซีไปไม่เท่าไหร่ แต่ว่าความกดดันตอนนี้ค่อนข้างมากนะครับ หลังจากที่แพ้คาถิ่นต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เชลซีเล่นได้ค่อนข้างแย่ สร้างโอกาสนั้น ก็มากครั้งอยู่นะครับ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง แต่ว่าค่อนข้างอะไรอะสเปซสปะนะครับ ยิงหลุดออกนอกกรอบนะครับ ทั้งเกมเนี่ยเก้าสิบ นาทีบวกกับช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ ตามกฎใหม่ของพรีเมียร์ลีก ปรากฏว่าเชลซีนั้นยิงตรงกรอบเพียงแค่ สอง ครั้งเอง แล้วก็ความผิดพลาดของตัวเองนะครับ โดนตัดบอลในช่วงต้นครึ่งหลังก็โดน ตัวสำรองนะครับของฟอเรสต์แอนโทนี อเลนกานั้นลงโทษไปนะครับ ก็ บางทีอาจจะสมควรสำหรับเกมนี้นะครับ เมื่อเชลซีนั้นเล่นไม่ดีเอามากๆนะครับ ปัญหาสำคัญอย่างที่ชี้ไปในตอนต้นนะครับ ที่บอกว่า จังหวะการยิงตรงกรอบนั้นน้อยนะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าเบอร์ สิบห้า ของพวกเขานะครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าตัวใหม่อย่างนิโคลัส แจ็กสันนั้น ก็ การเชื่อมเกมนะครับ การโฮบอลผมว่าใช้ได้ แต่ว่า จังหวะจบนั้นยังทำไม่ได้ แล้วก็ปลายครึ่งหลังนะครับ ปลายเกมมีโอกาสที่เข้าชาร์จ จากจังหวะให้สวยๆของราฮีมข้ามคานไป อันนั้นเป็นช็อตที่เรียกว่าแฟนบอลต้องจดจำครับ ก็ แจ็คสันตอนนี้ หวังไม่ได้ครับ